ถึงคิวแล้ว กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน ลงทะเบียน 3 ธนาคารของรัฐ มีคำตอบชัดแล้วเปิดลงทะเบียน กลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนรับเงิน 10,000 บาท สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับ พบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube HR Channel ช่องที่สื่อสารสาระให้ความรู้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง จุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยถึงความคืบหน้าโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2 ว่าภายหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยมีนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี นะครับ จะนั่งเป็นประธานในการประชุมจะมีการประชุมเกิดขึ้นวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนสัปดาห์หน้านี้ กระทรวงการคลังเตรียมจะเปิดให้ลงทะเบียน เข้าร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตกลุ่มผู้ที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ผ่าน 3 ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐอย่างแน่นอน ซึ่งก็ได้แก่ธนาคารออมสินธนาคารธกส.และธนาคารธอส.ทั่วประเทศ ส่วนวันเปิด รับลงทะเบียนจะมีความชัดเจนหลังจากการประชุมคณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจ มาตรการนี้ยังถือเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ตั้งเป้าเป็นของขวัญปีใหม่ 2568 นะครับและเป็นมาตรการอย่างต่อเนื่องจากเฟสแรก โดยการประชุมในครั้งนี้คาดว่าจะมีข้อสรุปและแผนการดำเนินงานที่ชัดเจน หลังจากการประชุมคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจ นะครับซึ่งคาดว่าจะเปิดให้ลงทะเบียนสำหรับกลุ่มนี้ ในวันศุกร์ที่ 21 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไป ซึ่งกระทรวงการคลังจะเดินหน้าเรื่องเปิดให้ลงทะเบียน หลังวันที่ 21 พฤศจิกายน สำหรับผู้ที่ไม่มีโทรศัพท์มือถือ นะครับกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้เลยทันที ส่วนจะเป็นวันไหน นะครับตอนนี้ยังไม่ขอบอกเพราะต้องรอพิจารณาความชัดเจนเห็นร่วม เห็นชอบกับคณะกรรมการกระตุ้นเศรษฐกิจก่อน เพื่อให้เกิดความชัดเจน นะครับสำหรับโครงการนี้ และก็ไม่มีปัญหา ขยับวัน ไปอีก สำหรับรูปแบบ ของการจ่ายเงินดิจิทัลวอลเล็ตเฟสที่ 2นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนเงิน ที่จะแจกจ่ายจะจ่ายแบบก้อน 10,000 บาทเลยทั้งก้อนหรือทยอยจ่ายครั้งละ 5,000 บาท หรือแจกวันไหน จะมีความชัดเจนหลังจากการประชุมวันอังคารที่ 19 พฤศจิกายนนี้อย่างแน่นอน แล้วก็จากนั้นจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการขึ้นมาเพื่อขับเคลื่อนและพิจารณารายละเอียดในประเด็นต่างๆ รวมทั้งเสนอให้คณะกรรมการนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจพิจารณาเห็นชอบโดยเร็วที่สุดต่อไป แน่นอนครับ วันที่หลังจากการประชุม 21 พฤศจิกายนเป็นต้นไป คาดว่าจะมีการเปิดให้ลงทะเบียน อย่างแน่นอน เป็นความคืบหน้าล่าสุด หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ หากชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ช่อง YouTube HR Channel ด้วยนะครับ สำคัญสุดให้กำลังใจกันด้วยการกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ